สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสมองสบอนสบายดียามแลงเด้อ วันนี้พบเพาะกับสองน้องพาโศกพี่น้องในตาเข้าครัวพี่น้องเอ้ย แกงไก่ใส่หมักผัก แกงไก่ใส่หมักผักพี่น้องอาหารแลง นะไก่สิเปื่อยเลยแหละหมักผักก็ได้ มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงไก่ใส่หมักผักใส่สมหมักเล่น ใส่ดอกผักบัว แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมาเด้อเบิดสุขุสุคนมากินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ตาเด้อ อาหารแลงบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กับแม่ตาก็ คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ แล่นเวียกแน่ ตอนเช้าๆผัดไปขายตลาดนัดมาสวยมาผัดแล่นหา อันยายซองบุญผาป่าบ้านเฮาเนาะ รอบแรงผัดลงไปหว่านในผักหอม อยากหว่านในหอมป้อมให้มันทันบุญนี่มันสิทันหรือบ่ยังสิบ เจ็ดสิบแปดมื้อ สิทันหรือบ่ทัน ลองเบิ่ง
ทันบุญบาทละ
แม่น มันทันบุญบ้านจักสิทันบ่ทันแหละ
สิบแปด
มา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 กินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ตาเด้อเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้า ที่เคารพและฮักแพงมากินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ตาเด้อแกงไก่บ้านใส่หมักผักได้มานี่ อาหารบ้านเฮาแซ่บๆนำกันเด้อ อันเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ <laughs> อิ่มแล้วมาได้
อืม
ดีพี่น้อง
กิน
มันกินอิ่มเลย
อืม
เดี๋ยว
ที่เป็นอะไรแม่
สวัสดีนะฮะ
สวัสดีปะลุง กินข้าวกันดูปะลุงเด้อ
เอื้อมเนี่ยยังพอเข่า
ยังไงยังกินข้าวเด้อ
ใครที่เข่ายังเข่าเป้าอิ่มวัว
อันได้กินข้าวจะค่ำบ่
เรากินไม่ใช่
ไปไปลุง
กูดูปุ่มเป่าไม่ได้เพราะว่าบ่ได้ห้อง
ลงแล้ว
เนาะมันนะ
ต้องแสบกินแล้วนอนจุ้ย
อ่าเขา ตายในเตียงให้เบิดเอามาให้ ไปใต้ในเตียง ไปแม่
ไปนอนยังไงเนี่ย
ไปห้ามไปแม่ซ้ายเนาะ ที่ดา
มันไม่ตาย แต่คุณมือก็เอามา ไก่ผูจะนำไปทางไหน เขานำมาส่ง
ไปครับ เอาบักเดียมา เอาเดียมากัน
เดี๋ยวบอกไปเอาบอก
มันก็ตีดีอยู่ มีหาไปเนาะ ไปช่วงร้อนมาเขา หมูมา ใจเขาบอก เชิงมาเชิง จะอยู่ ไปมันฮักบินตึง เต็งกระเยอะกระเยอะเขาเยอะอยู่ไปเลย ไปมันแล้วหัก
บอกเรื่องตัวไหน
บอกอยู่นะ จนลองรัก จับใหม่ จริงไม่ใช่ มันจะนอนไป
เอามานี่มันมันนี่มันเยอะเลยว่ะ ร้านมันก็บ่พอเลย เอาไปหายเพื่อนพูด โชคดีเอ้ยบ่สินอนเบิ้งลูก สิมานอนพี่ลูกไป นอนถัดพัดลมไปมันห่อนไป
เอาหมอมาสองอันนั้นมันเนาะ
ดอนยังไม่ได้เลิกงาน
งาน งานนี้
ทำสิอ่อน
นี่ดอนหลาบแล้ว อ่าคนงานเจ้าของเนาะ เงินเงินเดือนกับมันคนงานจะเขาสิออกก่อนกัน คนงานใหม่
เออ สบาย
สบายดี ก็ดีนะ น้ำล้างเขาขับรถเป็นเบิด ครับครับ
หืม มันเป็นขับรถแม่บอกตัว
นี่จะใส่
เออมันเป็นขับรถจะ มาขับรถเพราะมัน
ครับ
เนี่ยบักพริกอ่อนเห็ดเสร็จ แซ่บปากเจ้าจ้า
เผ็ดบ่
เก็บมันจะเกิน ไม่ได้
อะไรเนี่ย ไม่หามือของมัน ตัวมันหนึ่งผักหัว
ตักไปเนาะเลยหมอกันไหม
พอแห้งแบบ เอามาแหลงไว้เราเขาไปหักมาบอกเลยกูบอกว่าหักอร่อยอร่อย เขาไปหักเอา เขาจี้เลยค่ะ
แกทำนี่ละครับว่าจังไปจี โว้ย
เอาหักเอาเองลูก
ต้องหมดไปหมดอยาก
เขาไปใช้ ไม่พอไม่ว่าไม่พอไม่ได้บอก
แปลงแปลงคนลัดคนเนาะไม่ดูเขา
นี่แบบ เขาเที่ยวดู ตายเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคให้เด้อพี่น้องสบายดี